สวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับคนไข้วันนี้หมอก็ขออนุญาตคุยกับคนไข้ผ่านช่องทางนี้นะครับเนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ติดต่อกันทางนี้น่าจะสะดวกกว่านะครับ ก็หลังจากหมอดูประวัติคนไข้แล้วเนี่ยคนไข้ก็คุมน้ำตาลกับความดันดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วมากๆนะครับ ก็ได้ทานยาตามที่หมอให้เป็นประจำไหมครับคนไข้
ทานครับ ก็กินตามที่หมอสั่งนั่นแหละครับ
ใช่ครับหมอผมจัดยาให้พ่อทานตามที่หมอสั่งเลยครับ
ครับดีมากเลยครับคนไข้เรื่องยาเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับอยากให้ทานยาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ต่อไปนะครับตามที่หมอสั่งแต่หมอเห็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญ กับคนไข้ด้วยนะครับก็คือคนไข้เนี่ยมีน้ำหนักที่เกินนะครับ ถ้าสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยสุขภาพคนไข้ก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ หมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดลดน้ำหนักเนี่ยก็จะทำให้พวกเรื่องความดันแล้วก็เบาหวานของคนไข้เนี่ยดีขึ้นไปอีกนะครับ
มันยากจังเลยครับหมอ แป้งผมก็ลดนะครับ น้ำตาลผมก็ลด แต่อย่างเดียวที่ไม่ลดนี่คือพุงของผมครับ โอ้ยเห็นพุงไม่ได้
ครับคนไข้ก็หมอก็คิดว่า ถ้าคนไข้เนี่ยสามารถทำอะไรได้ที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมีอะไรที่คนไข้สามารถทำได้มั่งอะครับ
คิดว่าออกกำลังกายก็น่าจะช่วยนะครับ แต่มันดูยากจังครับหมอ
จริงครับหมอพ่อผมเนี่ยทำแต่งานไม่เคยออกกำลังกายเลยครับ
ครับทำไมคนไข้ถึงไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหรอครับมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าครับ
จริงๆผมก็อยากออกนะครับ แต่ถ้าให้ผมออกไปวิ่งเลยเนี่ยมันก็เกร็งๆอยู่ อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่อยากออกกำลังกายคนเดียวด้วยครับ
หมอเข้าใจนะครับคนไข้ส่วนมากเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกันว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไม คุณไม่ลองชวนลูกนะครับไปออกกำลังกายด้วยกันนะครับซึ่งการออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเกิดเอาลูกไปด้วยเนี่ยนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วยังเหมือนได้สานสัมพันธ์กันในครอบครัวนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย หมอก็แนะนำว่าทำแบบนี้ก็น่าจะดีนะครับ
ก็ดีนะครับ เอาสิพ่อเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็ไปออกกำลังกายด้วยกันนะเริ่มจากอะไรง่ายๆอย่างเช่นไปวิ่งก่อนก็ได้
ความคิดที่ดีนะพ่อหวัดดี
ดีมากเลยนะครับ ยอด สวัสดีครับคนไข้ วันนี้ก็หมอนัดคนไข้มา follow up อาการนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เราก็จะมาดูประวัติของคนไข้ก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากหมอดูประวัติคนไข้แล้วเนี่ย ค่าความดันแล้วก็น้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ
พอดีผมกับพ่อเนี่ยได้ออกไปออกกำลังกายดูแล้วนะครับรู้สึกติดใจมากเลยนะครับรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ร่างกายเนี่ยได้แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับคุณหมอก็เหมือนที่ลูกผมพูดเลยครับว่าผมออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงขึ้นจริงๆครับคุณหมอ
ครับหมอยินดีด้วยนะครับคนไข้ พยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับหลังจากนี้แล้วก็พยายามควบคุมอาหารเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยทำได้อย่างที่หมอพูดเนี่ยคนไข้ก็จะอยู่ดูแลลูกหลานเนี่ยไปได้นานๆเลยนะครับหมอเป็นกำลังใจให้นะครับคนไข้สู้ๆ
เลยครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวไอ้ไก่ไว้หมอลูกเออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 